เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐาน อยู่ซ้อนล้อน ปวงข้าประนมกร ถวายพรทุกองค์เทอญ ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเทอญ
นะครับ ญาติโยมกำลังถวายดอกไม้นะครับ บูชาพระรัตนตรัยนะครับ ที่วัดศรีบุญเรือง บ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เป็นบรรยากาศแห่งบุญแห่งกุศลในช่วงเช้าๆ นะครับ สงสัยว่าดอกไม้ในบ้านหาดแพงนี่มันจะมารวมกันที่นี่หมดนะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะครับ ดอกไม้เยอะเป็นพิเศษนะครับ ฝนตกลงมา 2-3 วันนะครับ บานทุกดอกเลยนะครับ <laughs> เด้อ เอาแต่ฝนอย่างเดียวนะครับ ฟ้าไม่เอา ลมไม่เอานะครับ เด้อ <laughs> ตกลงมา 2 วัน 3 วันแล้วนะครับ วันนี้ยังเป็นครึ้มๆ อยู่นะครับ ทวยเทพเทวดาอนุโมทนามานะครับ เห็นครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชี มาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะครับ กลัวจะร้อนนะครับ ก็เลยโปรยสายฝนลงมานะครับ แต่อย่าแรงกว่านี้เด้อ ไม่มีที่อยู่นะครับ <laughs> วันนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับ เกือบทั้งวันนะครับ ปกติในเดือนกุมภานี่ฝนจะไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับ แต่ปีนี้พิเศษนะครับ สงสัยเทวดาท่านรอมา 2-3 ปีนะครับ ในช่วงหยุดปฏิบัติไปนะครับ ก็เลยนะครับ อนุโมทนามาเต็มที่เลยนะครับ ช่วงเช้าเมื่อวานนี้กล่าวธรรมะไปเกือบจะไม่จบนะครับ ฝนตกลงมาก่อนนะครับ เด้อ นี่นะครับ นี่ ดอกไม้นะครับ ญาติโยมนำพานบายศรีบ้าง ดอกไม้บ้างนะครับ มาถวายบูชานะครับ พระรัตนตรัยนะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ เมตตาเป็นตัวแทนคณะสงฆ์รับนะครับ บูชาดอกไม้นะครับ เด้อ ทั้งบายศรีทั้งดอกไม้นะครับเนี่ย แต่อยู่ไกลนะครับ ไม่ได้ถ่ายใกล้ๆ นะครับ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตราสิกุศล Mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅgasamanāgataṃ uposathaṃ yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅgasamanāgataṃ uposathaṃ yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅgasamanāgataṃ uposathaṃ yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
มิ
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Sādhu āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ